การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกันบ้างนะคะ โดยเงินช่วยเหลือฉุกเฉิน 2,000 บาท ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ จะเป็นเงินที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับหลายๆ ครอบครัว และถือว่าเป็นเงินที่นำมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับหลายคน ลดความเหลื่อมล้ำสร้างคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันได้จากคุณไปรมาไกรเลิกค่ะ
ครอบครัวของตาบุญรอดหงทองวัย 67 ปี ที่อยู่ด้วยกัน 3 คนคือยายวารีบัวนาคอายุ 62 ปีภรรยา และเด็กชายธนทิพย์แก้วแผ่วอายุ 15 ปี หลานที่พิการแขนขาลีบไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ต้องอยู่อย่างลำบากภายในบ้านเลขที่ 148 หมู่ที่ 6 ตำบลเขากะลา อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เนื่องจากรายได้ของครอบครัวมีเพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 600 บาท 2 คน และเบี้ยคนพิการของหลาน 800 บาทต่อเดือน ประกอบกับตาบุญรอดที่เคยมีรายได้จากการเผาถ่านขาย รับจ้างเล็กๆ น้อยๆ มาวันนี้ถึงแม้ใจสู้แต่ร่างกายสู้ไม่ไหวด้วยโรคชรา จึงไม่ได้ออกไปทำงานเหมือนเดิม ประกอบกับร้านพิการต้องมีคนดูแลตลอดเวลาทำให้ขาดโอกาสในการออกไปหารายได้ที่จะเพิ่มขึ้น เพื่อมาเลี้ยงดูครอบครัว ด้วยเหตุนี้ครอบครัวจึงเข้าเกณฑ์การช่วยเหลือฉุกเฉินครอบครัวละ 2,000 บาท กลุ่มผู้เดือดร้อนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เป็นอาชีพหรือทำอะไรประกอบอากินนะคะ
แต่ก่อนทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว
อืม แล้วใครเขามาช่วยบ้างอะคะตอนนี้
มันก็ มีมั่งก็เล็กๆน้อยๆของกินนี่แหละเป็นใหญ่แล้วก็เงินก็เล็กๆน้อย
อืม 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 ทำให้ตาดีขึ้นไหมอะคะ
ๆมันก็ พอได้
อืม
มันก็มีก็เล็กๆน้อย
แล้วอย่างหลานล่ะคะ
ๆหลานก็ต้องช่วยอาบน้ำบ้างอุ้มไปเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
อืมไม่ค่อยไหว
ไม่ค่อยไหว
อืม
บางทีก็สองคนช่วยกัน
เช่นเดียวกับนายประเสริฐกองบุญมาอายุ 47 ปี ชาวอำเภอเมืองนครสวรรค์ที่พิการขาหนึ่งข้าง ซึ่งก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่แล้ว แต่ต้องประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตนเอง มีอาชีพค้าขายออกตระเวนขายปลาดุกย่างตามตลาดทั่วไป แต่พอมีสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ประกอบอาชีพไม่ได้ ขาดรายได้ เงินที่พอเก็บไว้นิดหน่อยก็หมดลง จึงได้ยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อนำเงินมาเป็นทุนประกอบอาชีพตามความสามารถของตนเอง
ความ ลำบากของผมก็ คือ เงินที่หาได้มาต้องเอามาใช้จ่ายทุกวันครับ ได้รู้ข่าวว่าทางพม.เขาช่วยก็มีความหวังมีโอกาสก็อยากจะได้รับโอกาส เงิน 2,000 บาทก็มีความหมายครับผมก็จะมาทำมาหากินนะมาประกอบอาชีพเป็นทุนครับผม
ภารกิจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งอยู่ในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งก็จะมีพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะจะเป็น คนที่จะกำกับดูแลนโยบายเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเงิน ที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ยของเราเนี่ยก็จะให้การช่วยเหลือทุกกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคม ตั้งแต่ในเรื่องของเด็กนะคะ เด็กครอบครัวผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายอื่น ๆ ที่เป็นผู้ประสบปัญหาทางสังคมนะคะ การที่จะให้การช่วยเหลือก็สามารถที่จะทำได้นะคะหนึ่งก็คือตัวผู้ประสบปัญหาเนี่ยเขามองตัวเองว่าเขาไม่ไหวแล้วในขณะที่ปัญหาเกิดอยู่ เขาก็จะสามารถที่จะเข้ามาติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือถ้าไม่สามารถที่จะมาได้ด้วยตนเอง ก็สามารถที่จะแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตัวเองอยู่ในมีภูมิลำเนาอยู่ณตอนนั้นนะคะ แจ้งผ่านมา
เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยกรณีฉุกเฉินครั้งนี้เป็นการช่วยให้ผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้ในสังคมได้มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีโอกาสดูแลครอบครัวหรือสร้างชีวิตใหม่ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยก่อนการพิจารณามอบเงินช่วยเหลือจะมีนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงว่าเดือดร้อนจริงหรือไม่และต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนมากน้อยแค่ไหนนำมาวิเคราะห์ช่วยเหลือเป็นรายกรณีรายละไม่เกิน 2,000 บาทซึ่งทั้งสองรายจะได้รับเงินประมาณกลางเดือนนี้ สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพไปมาไกลเลิกโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลกรายงาน